สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกมที่ผมไม่ได้เล่นมานานมากๆเลยนะฮะ ในเกม Fortnite เดี๋ยวนะ อันนี้ Rick กับ Morty ใช่ไหม skin มันเท่ดีแฮะ เมื่อก่อนนี้ผมเล่น Fortnite Save the World นะฮะ ตั้งแต่ที่เขาบอกว่ามันจะเป็นเกมฟรีในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้ผ่านมาน่าจะ 3-4 ปีแล้วมั้ง มันยังไม่ฟรีเลยนะฮะ จริงๆ วันนี้ที่กลับเข้ามาเล่นเนี่ยเพราะว่ามันมีโหมดใหม่เข้ามานะครับ โหมดที่น่าสนใจ โหมดชื่อว่า Impostor มีกี่คนอ่ะ 8 คนใช่ไหม4 5 6 7 8 8 คนครับ เราเป็น agent ไม่ใช่ Impostor Complete Assignment ระวัง 2 Impostor นะฮะ 8 คน 2 Impostor เลย Assignment ทำอะไรบ้างโอ้ทำไมเกมแหลกงี้เนี่ย ตรงนู้น ตรงนู้น loop อะไรสักอย่างหนึ่ง loop offline เปิดตรงไหนล่ะ เปิดตรงไหน เปิดตรงนี้เหรอ อ้าว ให้ชี้ว่าใครเป็น เบอร์4เป็น เบอร์4เป็น อย่าเชื่อใจเบอร์4ฉันโหวตเบอร์4เบอร์8แกล้งทำ assignment เบอร์8คือใคร เบอร์8คนนี้ เบอร์3โกหก แต่ทุกคนโหวตชี้หน้าคนนี้ชี้หน้าคนนี้ <laughs> โดนโหวตไปฮะ เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่ง 5โหวต แล้วใช่หรือเปล่า โดนเตะ <laughs> เอ้ยเป็น impostor โอเคเฮ้ยฉากโดนคัดออกโอเคเลยอะเตะเพื่อน ที่เปิดอยู่ไหน ที่เปิดที่เปิด ที่เปิดที่เปิดอยู่ไหนเนี่ยกดตรงนี้อ๋อตรงนี้ ต้องให้มันตรงด้วย ได้ค้อนมาแล้วก็เปิดออนไลน์ทำไงตีเหรอ อ๋อตีให้มันออนไลน์ อ่าฮะ ลิฟต์ malfunction ลิฟต์ลิฟต์ อ้าว ไปซ่อมลิฟต์ซ่อมลิฟต์ที่ไหนซ่อมลิฟต์ที่นู่นโอ้โห มันต้องดู map ดูอะไรด้วยฮะ อ้าว กดปุ่ม เรียก คนนี้ชี้คนเดิม นี่เหรอ กด Q เพื่อ Quick Chat ใครเป็นเบอร์2เบอร์2อยู่ไหนแกชี้เพื่อนมั่วเบอร์2แกอยู่ไหน เบอร์2ก็ได้ เบอร์2โดนโหวตไป2โหวตคนนี้โดนไป4โหวตชี้ลงข้างล่างเลย ลาก่อนด้วย4โหวต เบอร์1ฮะ และเขาคือ Imposter เพื่อนจับกันยังไงเนี่ย โอ้โห agent อีกแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะ lag ตอนช่วงเริ่มต้นเกมนะฮะ กระตุกกระตุก เหมือนโหลด map มาตรงนี้ ที่ร้านอาหารทำอะไร ออเดอร์อะไรอะ mega pizza mega pizza อ๋ออันนี้เหรอ เป็นน้ำ โอเค สั่งออเดอร์ เรียบร้อย รับอาหารไป เอาไปไหน กินเหรอ เอาไปนั่งกิน เอาไปเสิร์ฟที่ไหนอะตรงนู้น ใช่หรือเปล่า ต้องมาเสิร์ฟด้วย ของกินมาแล้วครับ เอา จะไปส่งของกิน เบอร์7โดน kill เอ้าเบอร์7อยู่กับเราตอนแรก เบอร์8เป็นคน report ผมส่งพิซซ่าอยู่ โอ้โห ทำไมเหลืออยู่แค่เนี้ย เหลืออยู่ไม่กี่คน ใคร kill เบอร์7ครับ ผมเบอร์อะไร ผมเบอร์6เบอร์9บอกว่าเบอร์1ทำงานอยู่ ผมก็ทำงานอยู่ ผมคือเบอร์6ผมทำที่ food court ผมไปรับอาหารที่ food court มาครับ ทุกคนบอกว่าทำงานหมดเลย เบอร์8บอกว่าอยู่ที่ห้องแลบ เบอร์8คือคนนี้ Impostor เหลือ2คน ฉันเชื่อเบอร์8เบอร์9บอกว่าเชื่อเบอร์8เบอร์5บอกว่า skip เบอร์9บอกว่าทำอยู่ที่ factory จะ skip เหมือนกัน skip เหรอ ไม่ skip สิ Impostor เหลือ2คน skip ได้ยังไงล่ะ เราต้องชี้ เราต้องชี้ ใครคนใดคนหนึ่งในนี้ ใครคนใดคนหนึ่งในนี้ แกต้องโดนโหวตแน่นอน เราไม่เชื่อใครดี เบอร์5 innocent ตัวเองเนี่ยนะ innocent แกเลย มี2คนร่วมมือกันนะฮะ เบอร์ เหมือนจะเป็นคู่ๆกันอะ เบอร์อะไรกับเบอร์อะไรเมื่อกี้ ยืนยันให้กันเอง เฮ้ย ไม่มีใครเชื่อเราเลย มันต้องมาหยิบอาหารใหม่ไหมเนี่ย แม้ impostor ยังเหลือ2คน ต้องมาหยิบอาหารใหม่อีกรอบนึง อันนี้คืออะไร repair ซ่อม นี่ ซ่อมวิธีการซ่อมที่ถูกต้อง อ่าฮะ เรียบร้อย เดี๋ยว เบอร์5เบอร์5เบอร์5เฮ้ย เบอร์5ทำงาน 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 เบอร์5โอเค ขอโทษที่โหวตนายไปเมื่อกี้ไอ้โหวตเธอไปเมื่อกี้ ทำงานต่องั้น อันนี้ Air Refill เติม เรียบร้อย ตรงนู้นอีก Impostor เหลือ2คนนะฮะ อ้าว ใครโดน kill เบอร์1โดน kill เบอร์9 report เบอร์9 report เดี๋ยวผมบอกก่อน เบอร์5โอเค เบอร์5ทำงานนะครับ ตรงไหนก็ไม่รู้ อันนี้แล้วกัน เบอร์9บอกว่าทำงานที่ Factory ใครอยู่กับเบอร์5ที่ food court เบอร์8ทำงาน เบอร์8กับเบอร์9เหมือนเขาจะร่วมมือกัน ผมว่าเบอร์9แน่เลย Self report เบอร์9 self report เบอร์9เป็น impostor ผมโหวตเบอร์9ผมชี้นิ้วไปที่เขา คุณคือ impostor เบอร์9แล้วก็เบอร์8 2คน8กับ9 8กับ9เบอร์9บอกไม่เห็นด้วยกับผม เบอร์5เห็นด้วยกับเราไหม เบอร์5โหวตไปแล้ว เหลือเบอร์3เบอร์9บอกว่าทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ เมื่อกี้บอกว่าอยู่ใน factory โอ้โห ฟ้าผ่าดังมากเลยข้างนอก เบอร์9แน่นอน ถ้ามีเสียงฟ้าผ่าเข้าไปก็ขอโทษด้วยนะฮะ ฝนตกหนักมาก อย่างดัง เบอร์9เชื่อเบอร์3เบอร์8บอกว่าเชื่อเบอร์9เบอร์3ก็บอกว่าเชื่อเบอร์9ทุกคนเชื่อเบอร์9แล้วผมโดนโหวตใช่ไหมเนี่ย ผมเบอร์6แกเบอร์9กับเบอร์8แกร่วมมือกัน แก เบอร์9 skip โอ้โหผมโดนไป3โหวต เบอร์8กับเบอร์5เบอร์3เอ้า แกโหวตผิดคนแกจะดีใจทำไม มะม่วงดองไม่ผิด โอ้อย่าเตะผม บอกแล้วว่าเป็น agent ไง เรียบร้อยเบอร์อะไรกับเบอร์อะไร เบอร์9เบอร์8เห็นไหมบอกแล้ว ร่วมมือกันขนาดนั้นยังดูไม่ออกอีก โอ้โห โอ้โหไม่ได้เป็น เลย โอเค อ้าวออกไปคนหนึ่ง งานเราอยู่ไหน งานอยู่ไหนตรงนู้น เฮ้ยเพื่อน เบอร์อะไรเมื่อกี้เบอร์9อ้าว แค่นี้เองเหรอ ลิฟต์ซ่อมลิฟต์ซ่อมลิฟต์ตรงไหน เอ้ย งงแฮะอันนี้ ทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้ง เฮ้ย นึกว่าจะไม่พัง เรียบร้อยตรงไหนอีก ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงนู้น มีคนโดนคิวหรือยังเบอร์10วิ่งไปด้านนู้น เบอร์3เบอร์3เหมือนจะงงๆ อย่านะอย่านะ อย่านะเฮ้ย เอ้ย โอเค เบอร์10เป็นคนเจอเบอร์5เบอร์10วิ่งไปด้านนู้น เบอร์3อยู่กับเราโอ้โห4 kill ไปแล้วอ๋อออกเกมไปคนหนึ่ง ผมอยู่กับเบอร์3ฮะ ผมอยู่กับเบอร์3ที่แถวแถวแถวไหนอะ สะพานแล้วกันแล้วเบอร์10นายว่าไงแกเป็นคน report ชี้มาใครชี้นี่เหรอ เบอร์3บอกว่าซ่อมรถบัสอยู่เมื่อกี้ แกโกหกแกโหวตใครใครใครคนไหน เออทำไมชี้มาทางนี้ล่ะเฮ้ยชี้ไปทางอื่นดิ เบอร์3ไม่ใช่เบอร์10ไม่ใช่ผมว่าสองคนนี้ เบอร์2กับเบอร์9เธอ โอ้โหผมโดนโหวตวัด5โหวต <laughs> เบอร์2ทำไมผมโดนโหวตอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็โดนโหวต บอกแล้วว่าเป็น agent ไม่เชื่อกันเลย เบอร์9นี่แหละ หรือว่าเจ้าปลาหรือว่าแกเป็นเอาแกถูพื้นเลย แกถูพื้นเลย <laughs> อ้าว Impostor ชนะ ใครโดน kill เบอร์10ใช่ฮะ อ้าว เบอร์10ไม่ใช่เบอร์3กับเบอร์9โอ้โห เออใช้ได้ฮะโหมดนี้ ถือว่าโอเคเลย